สวัสดีครับท่านท่านรอง
สวัสดีครับ
งานอะไรครับผมเนี่ย
โอ้วันนี้ลูกศิษย์ลูกหา หลวงปู่เป็นแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบของทุกปีครับจะมาทำความสะอาดสถูปคู่ อ่ามาหลายหมู่บ้านมาหลายตำบลครับทำความสะอาดสถูปแล้วก็บริเวณนี้ครับก่อนออกพรรษาของทุกปีครับ
พูดไปเลยครับผมพูดไปเลย
ก่อน
พูดไปเลย
ก่อนออกพรรษาทุกปี ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาจะ ตั้ง รวมกลุ่มกัน
ครับ
ทุกปีครับ ก่อนออกพรรษาคือไม่ไม่ใช่ดำดำริ ใครแต่ลูกศิษย์ลูกหาจะทำกันทุกปีตลอดเพื่อความศรัทธาด้วยความศรัทธาองค์หลวงปู่ครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆตำบลทุกหมู่บ้านนะครับ ที่มาร่วมแรงร่วมใจกันในวันนี้นะครับ คือวันนี้ล้างเสร็จแล้วก็จะรอออกพรรษาอย่างเดียวครับตอนนี้ ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ก็คือรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสีชมพูนะครับ อ่าเพิ่นก็ได้พาพี่น้องประชาชนบ่ว่าสิเป็นครูบาอาจารย์ข้าราชการ อ่า ทุกที่นะครับของตำบลสีชมพูและตำบลหนองเรื่องเนาะ และก็ตำบลธรรมเจริญ
หอคำปีนี้หอคำมาท่านเจริญมา
เออ โอ้ หอโอ้หอคำก็มา
อ่าเทศบาลตำบลหอคำก็มาครับนำโดยท่านปลัดสุนทร
ครับผม ครับ
คือตัวหลักคือเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลสีชมพู ก็ ให้หอคำเทศบาลหอคำกับอบตท่านเจริญมาช่วยครับงานนี้
ครับผมครับ
ครับผมก็ถือว่าทำบุญร่วมกัน
สายบุญด้วยนะครับสายบุญเนาะ
ครับสายบุญทั้งนั้นแหละครับอยู่นี่
ครับผม
ครับ รู้สึกรู้สึกร้อนแต่ก็ทนได้
ครับทนได้
เราทำบุญทนได้ทนได้
ครับผมนี่คือคือเสียงจาก อ่า
รองสมชายของแพ้ว
เอ่อรองท่านสมชาย สมชาย
ของแพ้ว
ของแพ้วครับผม
ครับรองนายกอบตทีมภู
ครับผมครับครับ ขอบคุณครับผม อ่าตอนนี้พี่น้องประชาชนเฮาก็ร่วมสามัคคีกันทั้งความสะอาด นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ้ง ข้างบน นะครับนี่คือทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งราชการนะครับเพิ่น ทำความสะอาด อยู่บน เจดีย์มหามงคล นะครับพระธาตุมหามงคล นะครับ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ตรงนี้ครับผมจะอยู่ที่นี่ อยู่ที่ พระธาตุมหามงคลนะครับ จะมีอยู่สอง พระธาตุนะครับ ไอ้ตัวนั้นก็คือพระธาตุแปดทิศนะครับอธิษฐานให้พี่น้องเห็นแล้วก็ขอให้อธิษฐานคำว่าอธิษฐานยังกับสาธุเอาครับพี่น้องครับ สาธุเอา อ่าครับผมพี่น้องเฮาทุกทุกท่าน นะครับเพราะว่าที่เป็นเจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนตำบลสีชมพู เอ่อเพิ่นกมาเอาเอาเอารถดับเพลิงมาครับ หอค่ำบ่ท่านรอง
หอคำเทศบาลหอคำกับอบตท่านเจริญ
อ๋อมามาทั้งสามสามตำบลเนาะ
ครับ
นะครับผมอ่ารถฉีดน้ำ นะครับตอนนี้เป็นรถฉีดน้ำเด้อบ่แม่นรถดับเพลิงเด้อ อ่าเพราะว่าคันรถดับเพลิงนี่มันจะเป็นไฟใหม่นะครับคือเพิ่นมาทำความสะอาด นะครับอยู่ที่ พระตะตูป วัดป่าด่านวิเวกครับผม ตำบลสีชมพู อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะครับพี่น้องประชาชน ร่วมใจกันสามัคคีรวมพลัง สาธุสาธุไปน้ำกันครับพี่น้องครับ เมียบ่ เอ่อเมียกับสู่สู่ต่อมันบุญเนี่ย เอ่อบุญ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  เอ่อ นะครับ อยู่ส่วนส่วนข้างบนนี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่จะ ทำความสะอาดอยู่ข้างบนเพราะว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วนะครับจะได้ทำความสะอาด เจดีย์นะครับ จะได้ทำความสะอาดเจดีย์ตรงนี้ก็เป็น พระลานหินนะครับ บ่แม่นเทพื้นด้วยตนเองหรือว่า อาจเป็นฝีมือจากธรรมชาติ จากธรรมชาติครับผมเมื่อนี้ผมก็มีโอกาสมาพ้อกับอ่า ไผล้อบัดนี้คือหันหน้าหนีเนาะบัดนี้ ไปแล้วครับผม โอ้พ่อแล้วครับผม พ่อแล้วทีมงานใหญ่เพิ่น สวัสดีครับท่านอบตครับผม
อบตสวัสดีค่ะอบตหมู่เจ็ดนะคะ
ครับผม
เชิญเชิญมาทำบุญล้าง ล้างอะไรล้าง พระสถูปแล้ว
ครับผม
อ่า ทุกปีนะคะ มามาค่ะ
อ่า
เชิญ
ครับตอนนี้ท่านอบตเพิ่นก็กำลัง จะไปทำความสะอาด ไปใส่ไปใส่นี่เฮ็ดหมองไหนนี่
เอาจะไปฟังพูดแหม้แต่ผมจะพาไปห้อยคน
ไปไป
จะตามอบตเหรอถ่ายทอดสดแล้วเนี่ย
ครับผม ทำคลิปเมื่อกี้นี่คุยกับท่านรองแล้วเดี๋ยวจะตามอบตไปครับผม เออ ว่าอบตผมจะทำความสะอาดแบบไหน โอ้ ครับผมมึง ตอนนี้ คุณครูเพิ่นตัดสินใจนะครับตัดสินใจไปทำความสะอาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครับผมเด็กซ่าสีชมพูก็มาเยอะ เอาอบตไปใส่ล่ะ โอ้พ่อครับศิลปินอีกแล้ว นักร้องขาล็อก อ่า ไวไฟบ่ ฟังนี่ก็มีครับผมมา ไปใส่ละบ้านี้โอ้ย พี่น้องหลายครับผมพี่น้องหลายนี่คือพระสถูปเด้อพี่น้องเด้อ คนจะจารึกไว้ เกี่ยวกับประวัติทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่นี่นะครับ จะอยู่นี่เมื่อ นี่ครับผมพี่น้องครับ ตอนนั้นก็มี อ่ามือดีครับผู้หนึ่งอยู่เทิงพูน พี่น้องเห็นว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังพุ่น เพิ่นเฮ็ดอีหยังน้อยอยู่เทิงพุ่นครับผม ตอนนี้อบตเพิ่นจะเอาแปรง
เดี๋ยวไปหาแฟ้มใหม่ก็เจ้า
เอาแปรงคัดพื้นมาให้กับ พี่น้องนะครับ
ที่ราชจานเลือกไอ้คนสักก่อน
ครับผมอบตเดินระวังนะครับเด้อ
ค่ะค่ะระวังอยู่ค่ะเดี๋ยวไปหาแฟ้มก่อนค่ะ
ครับผม ครับผมครับครับ พระสถูปครับผมเจดีย์ ศักดิ์สิทธิ์ครับผม พี่น้องมาหลายครับพี่น้องมาหลาย มาหลายอีหลีได้บนมาหลายหน่อยๆได้ครับพี่น้อง เรียนพันเรียนพัน
นี่ครับ คนแก่ถ้า ดันวิ่งครับ คนชราดันวิ่ง กองเจ้าเงายังกองทำกองข่อยวะมันกองข่อย
ครับผมเบิงมุมสูงครับ มุมสูงฝั่งนี้ แล้วก็จะมาฝั่งนี้ครับ อ่านี่คือบนอ่าพระธาตุเจดีย์นะครับ อันนี้คือ คือมุมสูง นะครับมุมสูง อันนี้องค์พญานาคครับผม สาธุสาธุไปด้วยกันนะครับพี่น้อง ทุกท่านครับ นี่แหละครับ พระธาตุพุทธ มหามงคลเนาะ
พุทธรัตนะ
มหามงคลเนาะ ครับเอามงคลคือเก่าล่ะเนาะอาจารย์เนาะ เออเฮ็ดจังไดมันเฮาบ่ทันได้เฮาบ่ได้จบทั้งอ่า อีหยังก่อนล่ะ
ถามหยัง
ทำทำ
ทางภาษาบาลี
สิถามหยัง
เออเออ
สิถามหยัง
บ่อยากอยากถามมันท่านนะว่าท่านมาปฏิบัติธรรมอยู่นี่โดนไป <laughs> เออ สาธุสาธุ
เอาเครื่องฉีดมา
สาธุร่วมกันครับพี่น้องครับ
ฉีดทางบุญไปในมัน